ค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ร้าน Noongning cross stitch ครอสติสพิมพ์ลายนะคะ จะมาสาธิตนะคะ การปักลูกปัดนะคะ ในชุด Night in Merit นะคะ จะมีลูกปัดนะคะ ที่ให้ปักอยู่2สีนะคะ สีขาวกับสีทองนะคะ ค่ะ ในการปักนะคะ เราจะใช้เข็มที่ไม่ใช่เข็มครอสติสนะคะ เขาจะมีเข็มมาให้นะคะ แล้วก็ใช้2เส้นในการปักนะคะ เราก็สอดด้ายไว้ข้างหลังเพื่อเก็บด้ายเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วก็ ยื่นไปข้างหน้าแบบนี้นะคะ แล้วก็เอาเม็ดคริสตัล เม็ดลูกปัดนะคะ ที่เราจะติดนะคะ มา เอาเข็มขึ้นมาก่อนก็ได้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ดึงมาแบบนี้นะคะ ให้ทะแยงทะแยงนะคะ แล้วก็สอดลงไปขึ้นมาอีก เหมือนเดิมนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ลูกที่2นะคะ ก็สอดลงไปแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วก็ดึง ลงมานะคะ แล้วก็สอด อีกอันหนึ่งนะคะ แล้วก็เอาเม็ด ลูกปัด มาติดนะคะ ค่ะ ก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวจะสาธิต อีก2ลูกนะคะ ค่ะ ในการปักลูกปัดนะคะ แนะนำให้ปักเป็นอันดับสุดท้ายนะคะ เราก็ปักคอติด ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่ะ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ